สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้องอู่ล้องชานเนาะตอนนี้น้องอูยังอยู่ที่บ้านนารักลานโล่งเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่อ่าเซตพิธีอ่าขึ้นเฮือนใหม่เดี๋ยวแล้วน้องอูกะที่พากันไปซอกซื้อเป็ดกับเอื้อยกับน้องๆเนาะ <laughs> เดี๋ยว อันนี้เป็นเอื้อยน้องอูเด้อทุกคนเด้อยังโสดเด้อ
อย่าไปเด้อ
เอาเร็วมามากำลังเมียนมังอำนมระหว่างทาง โอ้กินไม่คอน ค่อยเอาบ่ได้แล้วแหละไอ้โหย
โอ้คนได้กินซองหวยเด้อ
เอาสมอป้าผู้สาวมันยังแข็งแกร่งเอาแท้วะ
โอ้ผู้ชายแบกว่าสามคนเด้อมันก็ได้ตกเดียวเดียว ก็รับรถแบก
ไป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 ไม่ได้กินแล้วแหละ ไปพอแล้ว
ไป
นี่นี่มาแนะนำโตกันมาแนะนำโตกัน อันนี้เป็นลูกของอาวเด้อซื้อซีฮอยซีโฮย
ฮัลโหล สี่โหยอันนี้ลาน้อยบ่พอใจเด้อ
ส่วนอันนั้นเป็นหลอย พวกเราที่พากันไปซื้อเป็ดเนาะเพื่อเอามาปิ้งเนาะ เสียงพวกเราสามคนสี่คนนี้จะ สำเนียงต่างกันหมดเลย
เออมันมีตัวซุกอยู่ได้อยู่นี่
นี่มันมาหลายหนึ่ง
มันตกถือกี่ถ้วยที่เขาไม่ได้กินได้
จะกิน
แมน
กินทางนอกไปกินทางในเออกินทางในไปกินทางนอก
เนาะ อุ้ย
นี่ นี่
ลายดีแล้ว
มันเน่าแล้วหน่อยมันกินไม่ได้แล้วเน่าแล้วเน่าแล้วนี่
เน่าอย่างเดียวบ่พอติดขี้ควายไปน้ำ
ไป แนะนำได้ไอ้หอยอันนี้บ้านอย่างเมืองอย่างอีอย่างจังใด
บ้านนาฮัก
เฮ้ย
ฮะบ้านน่ารัก
เออ
น่ารักอ่ะโอ้ยเมื่อยดิ
บรรยากาศอยู่บ้านก็ประมาณนี้เนาะมื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งมื้อนี้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันสามมาเที่ยวแต่ปีกายพวกเรายังไม่ได้เมื่อปะนี้
มาเที่ยวสามมาเที่ยวกับพี่ก้าที่นี่ครับมันงามดีนะก่อน
เออเจ้าอย่างย่างไว้ดูเคยย่างบ่ทัน
เออค่อยๆเนาะเมื่อยมีการจะขึ้นมีการจะขึ้นจะเบิกเขาวิ่งแม่งอะนะนี่นี่บักย่างขึ้นการจะขึ้นเลย
อัดอัดว่าว่าอันนี้ก็วีบ่เฮิงว่าวิดกล้องวิดกก
เมื่อจะทอดบุญ
กกเลยใจเลยกก
เอาเนาะอันนี้ก็คือต้นไม้ที่ว่ากำลังจะติดต้น
ปีหน้านี่ไปเบิ้งเอาเด้อทุกคนเด้อเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเด้อมีเวียกมีการอย่างก็ติดต่อมาหาได้เนาะนับแต่ล้างถ้วยจนล้างก้นบ่เลยได้หมด
บอบอบอ
หับงานเอ็นเด้อหับงานเอ็น
ครับ
เปิดสิไปหับงาน
เพิ่นสิไปทำงาน
เอ็นใหญ่ๆได้เอ็นน้อยๆเอาไร เมื่อยดิ เมื่อยย่างกระบดหนึ่ง
ใครบอกเขาแล้วเนาะ
บอบ่ได้ใหม่
ไปเล่นนำไปยางบ่ทัน ตอนนี้สิไปซอกซื้อเป็ดอย่าจักน้อยก่อน
นี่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 ก็คือต้นบักพร้าวเนาะ
แม่นแล้วต้นมะพร้าว
ต้นบักพร้าวยื่น
เจ้าต้องฝึกเว้าภาษาไทยได้สิไปไทยปีหน้านี่นะ
นี่คือห้าบักพร้าว
สิมาเว้ามะพร้าวมะพร้าวบ่ได้เด้
เมื่อยดิ
มะพร้าว
ไป
มะพร้าว
ไปหารอซื้อเป็ดก็จะสมีบอกมูบ่หายกัดมูบ่มีเป็ด
บอกไม่ได้กินเป็ดมือเขาสิกินเนี่ย ฮะ
กินข้าวเอง
กินเอาเอง
กินเขาเอง
อ่ะเดี๋ยวได้เป็ดก่อนสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
ฮะ
ซื้อเป็ดบ่เนาะขายเป็ดบ่เนาะ
ไปหารอซื้อเป็ดนี่บ่เป็ด นี่เป็ดบ่ ฮะ
อ้าวเบื่อนะเด้อ อ้าว
โอ้
ให้เดี๋ยวว่าจังซัน
เนาะ
เออ
ไปไปต่อ ไปที่โดนกินเบียร์โดน
<laughs>
นี่ก็คือไก่ทีนี้เอาไก่นี่ไก่โต้เท่าไรนี่ พลาดเนี่ย ตัวนี้คือจะแพงแล้วเบิกตะกงมา แพงโดนตัวนี้
ซื้อเป็ด
ฮะ
<laughs>
เอาไปแป้งฮีอิด จากกระซ้าถามเนาะแม่ เฮ็ดยังกินเฮ้ย
ต้มซี
ต้มซีบ่เฮ้ย
ไอ้ขี่ ขี่
บ่แม่นใส่หม้อบ่เฮ้ย
เด็กไม่ยัง ตกเบะ
ซีนแบะเนาะ
เออเออ
เออ ไปเบิ่งเป็ดก่อนเฮ้ย
ต้นใจตั้งใหญ่
หมานี่ยังไม่ได้เสาหัวเลยทุกคน เออ นี่นี่นี่
โคโคมังโมมัง
โลโลเขาเด้อ
เป็ดขาย ใส่เป็ด
เอา
นี่ ขายเน็ตตัวหนึ่ง สิไปยัง สิไปเฮ็ดเลือดแป้งค่ะจับขวดรุดได้ เนาะ ค่าจับบาทหนึ่งรุดสิบพันเท่านั้นสิบพัน
หาสิพันบ่เนาะ
ไม่ได้จับสิบบาทเถื่อสิบบาท เสร็จ
ได้
โลโลเท่าไหร่ไอ โลเท่าไหร่ขายโลเท่าไหร่
ขายโอ้ยโทษเท่าไร
โลสี่สิบ
อาโรหนึ่งขายบ่
โลนึงเหรอ
บอ
ตัดออก
<laughs> จะเอาไง
บ่บ่เอาใช้ด่ะตัวใดเอาตัวใดก็ได้นะตัวใดจะสิขาย
เอาสักสองตัว
ตัวใดจะสิขาย
คือแป้ง
แพงไหนเป็ด
คือแป้งวะ
สี่
ตัว
ปาโถ
ถือเด้ กินสำนูหน่อยเลยเนาะ
ใต้ก้อนบาทหนึ่ง
ก็ได้เงินถือเด้
อืมตัวนี้ก็พ่อแดนี่ อืม
ยากบ่นี่
มันสิมี บอพอดีแสบซ้ำนี่เนาะ
ไป พอดีแซ่บเนาะไปเดี๋ยวตรงนี้แหละ
เออซ้ำนี่แหละพอดี คนบวชมันก็บ่ได้ได้ซ้ำนี่
ผู้เดียววะ
ลองมาสร้างมึงก่อน
ฮะ
ขายเป็นโลตัวเนาะ
เออ
โอเคเอาสร้างมาก่อนโดย
ขายเป็นโตก็ได้
โลเท่าไรล่ะหมูเห็นตัวจริงหมูสิตกใจ
นี่
บ่า จอยหมูเห็นตัวจริงหมูสิตกใจเนาะว่าอีหยังว่าอยู่ในคลิปคือว่าบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์
ปลาโตจริงมาสร้าง
แบบตัวจริงผ่านว่าซื้อมาเก่งแต่แท้สามมื้อยังบ่ดก เนาะ
<laughs> ตอนนี้เราไปซื้อเป็ดมาแล้วเราก็เอามาคั่วเนาะเพราะว่าเราสิเฮ็ดปิ้งเฮ็ดเลือดแปลงแล้วก็เฮ็ดต้มส้มหูดน้ำร้อนแซ่บๆเนาะใส่แป้งนัวจักครึ่งบ่วงเด้อครึ่งจองเด้อ
กาบกาบ
<laughs> เป็ดอาบน้ำในคลอง
นี่แม่ เพื่อ
ตั้งแต่มื้อวานพู้นน่ะไอ้โหยน่ะยังบ่ลงปานนี้น่ะ
ยัง เจ็ดมื้อพอสอบมาเดือนหนึ่งเดี๋ยวยังเฮิงสิดง เนาะ
เออเนาะ
จุ่มมันอีกบ่เฮ้ย
<laughs> จุ่มอีกก็
นี่มันลงมันออกอยู่ด้วยภาพ
เออเอียงปีงโตมันซื่อๆ
อืม
เจ้ากะดื้อ อืมเช็คบางคนบวชบ่ได้มันก็บ่ได้ได้เนาะ
อืม
มันใหญ่
ใหญ่คือข่อยดีเป็ดอันพนาคือด่าโนไอ้ได้เป็ดตัวนี้
<laughs>
เนาะ โอ้ โอ้ได้ยินเซยบ่เขาบอกกันสองคนพาราคือได้ยิน <laughs> เนาะ เขาบอกกันสองคนได้ยินเซยโอ้คือว่าผมเคยบอกกันสองคนเลย
<laughs> จะเป็นมุกเพิ่นหลายเนาะสมพอจังค่อยขายโทรศัพท์ได้ขายดีขายดีย้อนตัวนี้เนาะแบบสร้างเว้าสร้างว่ากับลูกค้าสิเนาะ
มุก มุกเต็ม
มุกเต็ม
เนาะ มีแต่มุก
มีแต่มุก น้ำของแห้งเลยไปเอามุกก็ติ
บ่มีเพชรพอดีมีแต่มุกอย่างเดียว
<laughs>
ใช่บ่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวทาครัวแล้วก่อน
มันออกอยู่นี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 ่มันก็ออกอยู่
โอ้โหต้มเป็ดเด้อ นี่เราเอาหัวสีไข่แล้วก็มะเขือลงไปเนาะบัดนี้เราก็สิมาใส่เกลือเป็นนัวคนอลงไปเนาะ ต้มมั่วๆอีกแล้วได้นี่นะ อย่าถามสูตรเด้อ เป็ดลงไปวิญญาณเป็ดเนาะ ขอซื้อสองตัวที่เขาจะเอามาขายอร่อยเนาะ
เขาขายให้ตัวเดียวเขาว่าแซ่บจังสิมาซื้อใหม่
ขายให้ตัวเดียว อันนี้เอามาเล่นอันนี้ก็เอาลงไปพร้อมเลยเนาะเพื่อมันส้มๆเพื่อมันมีมะขามเนี่ยเมื่อกี้ไปเอามะขามมา ต้มลงไปแล้วใบมะขามเนี่ยนี่ยับเข้ามาเพื่อใกล้ๆหน่อยถ้าแซ่บว่ะ นี่เดี๋ยวถ้าให้มันสุกๆบัดนี้นะต้มๆให้มันเปื่อยๆคือที่บดส้มบ่วะ
ส้ม
ส้มเนาะเดี๋ยวถ้ามะขามมันออกฤทธิ์ไป ปิ้งเป็ดบัดนี้ แกงก็แล้วละ ถ้าอ่า
ทากอย
บ่ถ้าบ่แม่นถ้าอันเครื่องที่สิไปเฮ็ดอัน
เลือดแป้ง
เลือดแปลงป้าตอนเยอะคือคนเอาแท้ว่า
คนเมืองแต่คนซอยที่กันยังใหญ่
แม่นแล้ว
เนาะ
แม่นแล้วรับซอบ
คนซอยกันใหญ่ ตอนมันกันใหญ่มันจะหย่ำก็กรุบกรุบกรับกรุบกรับ ต้ม ต้มต้มสิ้นเป็ด
เป็นยังบุกหัวเอา
ซึ่งกี่ละไอ้แท้
อ้าวพวกคืองามคือเจ้าเนาะโว้ตัวตาย
ป้า
ข้ามมาละขี้ได้เนาะเฮ้ย
สิ <laughs>
<laughs>
ยามยามได้งาม
เลิกกันว่างามแล้วจังหน่อยสิบสองสิบเอ็ดสิบสองโมงนี้มันเข้าที่
บ่แม่นกระสือได้
มันเข้าที่เข้าทางเนาะ ถอดนะบัดนี้นะ
<laughs>
หืม
มื้อนี้เอาวันเอาเลือดผิดพลาดเอาเนาะ <laughs> เอาเลือดผิดพลาดแล้วก็เลยเอาเลือดท่านไปคั้นใส่หัวสีไข่ นี่ก็ยังจะแค้นคือเก่า
เดี๋ยวก็ใส่ใบขี้หูด
อืม
อืม
<laughs> ก็บ่ได้ใส่
แบบผิดพลาด
อยากผิดพลาด
ผิดพลาดทางเทคนิคน้อยหนึ่ง
ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนึง อืม อันนี้เป็นน้ำแกงที่อ้วนต้มมันเด้อเอาเอามาเฮ็ดให้มันเย็น อืม
นี่ได้สี่
เป็นไข้บ่
ไปดาวบ่
อืม
นี่ได้เอาสี่เป็ดตัวปี
บอกกล้ามของนั่น
ผิดพลาดด้านเทคนิคหน่อยนึง
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้อภัย
นี่นี่ตัวนี้แซ่บ บ้านเฮาเอง
พี่ตัวนี้แซ่บขนาดตัวนี้เนาะบ่แม่น
ตัวนี้ตัวนี้แซ่บ ตัวนี้ว่าแม่น
<laughs> นี่ <laughs> ตัวนี้ก็แซ่บ
อืม
<laughs> ยังบ่เย็นมาเอา
ยังยัง
นี่
มันก็ลายขนาดเนาะ เป็ดนี่กันนะ เฮ้ยเฮ้ย
มัวเด้อสูตรเลือดแปลงสูตรนี้ น้ำหลายเพิ่นบ่เนาะ
ตัวนี้ก็ลายคือกันนี่โอ้ตัวนี้หันลาย
เออ ธรรมดามันต้องเอาน้ำออกเนาะ
อืม
ถอกออกบ่เอา
ฮะ
ถอกบ่เนาะ
ทอดก็ทอดลองซอง
โอเค โอเค
สองจานนี่ทอดก็ได้
โอ้บ่จัก
ย่า
เริ่มเริ่มตั้งแต่สองปีขึ้นไป <laughs> จนฮอดจนฮอดห้าสิบหกสิบ <laughs> ไอ้งานนี้หลายแหงกินข้าวแรง
มันเป็นมันเป็น
ลงมือ รับซอบ พูดเขาก็บอกหลายแอบ
เข้ามาเด้อ
ป้าใครมีลูกซ้ำนี่คือสมัยแต่กี้สมพ่อบรรทุกอะไรเนาะ ตุย่าเดี๋ยวตุย่ามาแม่ ไอ้ตู้แล้วไม่อยากกินข้าวกินน้ำมาเดี๋ยวเลย
ตื่นเต้นบ่หยา
ตัวนี้เขาเย็นที่ เขาเย็น
หยาตื่นเต้นได้หยานี่
บอกตัวนี้เขาหอดนะ
เลือดแปลงบ่เป็นเด้อ เป็นซกเล็กแคน มาไม่อาลงมา ค่อยๆย่างลงก่อน อืมพูดนะ เข้าๆละน้อย
สองสาม ประมาณยังมา
นั่งเลยนั่งเลย
นี่เด้อกันผู้ใดอันนี้นี่เด้เด้บ่ได้ใกล้มื้อนี้ไปบ่ได้กินฝีมือยาเด้อนี่เด้อ
อันนี้มั้ย
โตะหนึ่งบักอื้อ
ป้าอยากกินแท้
เบอกินไปเลยหนึ่งบักอื้อ
ยาหนึ่งมืออื้อ
เออ
มีหลายคนว่าผู้นี้นี่คือน้องอู้ที่สุดเลย
เออนี่นี่นี่คนทำงานนี่
มีคนบอกว่า ทำงานที่ประเทศไทยมึงไม่ได้ว่าไหนกลับอ่ะสองสามมื้อ ไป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 
อ่า
บ่บอกว่ายากกับบ่ยากอีกได้
เดี๋ยว บริเฮ็ดซองสวยนะ เดี๋ยวคม
แม่น แม่นอยู่
ซีมเบิ่งไอ้โหยแกงค่อยขนาดยังบ่นัวบ่
เข้ม จ้างจ้าง
<laughs> จางบ่
ได้
จางบ่
เอาเบียร์จะคือว่ามาโซ่เนี่ยไอ้ห้อยทองกาทำไมสดเอามาตั้งไว้กินเขาบ่มีเบียร์คือเป็นผู้ดีแท้
อย่าฟ้าเป็นผู้ดีก่อน
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โหเป็นผู้ดีก่อน กับ ชั่วโมงหนึ่งหมอวะ
จากสามสิบนาทีเอง
เอาอันนั้นถ้วยหน่อยมาแบ่ง
จะจ้อยบอกคอยคือหลายหวานจะจ้อยบอกคอยคือหลาย จะจ้อยบอกคอยคือหลายหวานจะจ้อยบอกคอยคือหลายจนสิตายคนดอกหลดบ่เอาสายสำบ่เอาโอ้
มึงเอาเป็ดประจำใจเป็ดนี่เนาะ
โอ้ยสายสำ เออ
อุ้ยน่าอันเอื้อยค่อยก็บ่เห็นซ้ำ
โอ้ยไปสองแอวคนนี้จะมาทราบคนนอนดีเอายอมพอเอา บักขนวดบักขนาดเมื่อนี้ทั้งหนุ่มสมาคมสามล้อก็มาเข้ามานี่ถือว่าพร้อมด้วยทางทีมงานเนาะถือว่ามวดซื้นมวดซื้นน้ำกันขอขอบคุณใจนำกันแล้วกันเนาะ
เอาคือว่าตายตาย โอ้ย เอาคือว่าตายเป็นตาย
ไอ้เคยอยู่คือผมเนาะแม่เกียงแต่จังสี่ดอกนี้บอกพอลุง อยู่พ้นลุงพุ่งสู่ความรวยโอรถช่วยปันหมาให้หน้าขายเกียงเพี้ยนขายเสียงได้ขอเศร้าเราเพิ่นเพี้ยนขายเสียงได้ขอเศร้าเราเพิ่นอยากน้ำเงินดอกเบี้ยไว้เมียข่อยเปลี่ยนใจหัวทุกค่ายเมื่อปัดไปเจียมาเปิดถึงหน้าถึงเมียไว้บ่เหลือเลยอ้าย ขายเบิดแล้วบ่มีแนวขายต่อเหลือแต่ไม่ขอรอสิพอได้ไล่มาเห็นตาฟ้าว่าสิเจ้าหัดขับย่านพัดดินมานำไปว่าควบขายฟ้าเลยขายป่าขายแพ้ขายควานขายมักมอนหอดมือเปลี่ยนตู้มือแว
นี่ประธาน